จากการร้องเรียนของชาวบ้านนะครับ ว่าถนนเนี่ยสูงกว่าตัวบ้านเขาเนี่ยฮะก็ทำให้หน่วยงานหลายๆหน่วยงานบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหา เพื่อที่จะให้ประชาชนได้สบายใจครับ เนื่องจากกลัวที่จะเกิดน้ำท่วมหลังมีฝนตกหนักครับ จ่าเอกสมประสงค์วังแก้วหิรันนะครับผู้ช่วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 จังหวัดชลบุรีครับท่านลงพื้นที่ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปร่วมกันตรวจสอบการทำถนนครับที่มีระดับสูงกว่าเดิม แล้วก็ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา
ครับ
เนื่องจากพี่น้องประชาชนเนี่ยร้องเรียนมาว่ากลัวจะได้รับผลกระทบ หากเกิดวันไหนฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่อง จะทำให้ที่พักอาศัยเนี่ยถูกน้ำท่วมหลังจากการตรวจสอบนะครับแล้วก็บูรณาการแนวทางที่แก้ไข โดยในช่วงที่กิโลเมตรที่ 174 บวก 145 จะลดปากท่อจากเดิมลง
ครับ
30 เซนติเมตรไล่ระดับไปถึง 70 เซนติเมตรในช่วงกิโลเมตรที่ 174 บวก 300 ช่วงใต้สะพานลอดพอดีเนี่ยนะครับ
ครับ
ช่วงฝั่งซอยสุขุมวิท 47 ในระหว่างการก่อสร้างยังไม่มีการเชื่อมท่อน้ำอาจจะเกิดน้ำท่วมในเบื้องต้นในช่างควบคุมงานจะทำคันดินยาวชั่วคราวครับไว้กันตอนฝนตกน้ำจะได้ไม่ท่วมในช่างควบคุมงานจะปรับระดับทางเท้าหน้าเขตอาคารพาณิชย์เมื่อกรมทางหลวงทำถนนเสร็จเทศบาลเมืองสัตหีบจะทำบ่อพักน้ำและรางระบายน้ำให้อีกทางหนึ่งนะครับ